อ่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมเอง คนคนเดิม คนคนนี้อีกแล้ว คือผมต้องถ่ายรอบสองเนี่ย เพราะว่ารอบแรกมันดูไร้สาระเกินไป ผมพูดติดๆขัดๆอ่ะ เออ เป็นคนพูดติดๆขัดๆอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ผมคิดว่าอาจจะมีท่านผู้ชมบางคนเข้าใจ เพราะขนาดคลิปไอ้อะไรนะ เชงคูดอ่ะ ผมสอนอ่ะ ผมสอนแบบยังไงอ่ะ แบบ ให้ทุกคนแบบงงๆใช่ไหม ทุกคนยังเข้าใจอ่ะ เออ แปลกปะ เนอะ แปลก แล้วถามว่าทำไม skill เอ้ย skin ผมมันแปลกๆ เพราะว่า มันไม่ใช่รหัสของผม เป็นรหัสเพื่อนผม ผมไปยืมรหัส ไปยืมรหัสเพื่อนมา เพื่อนบอกว่า เออ ใช้ได้แค่วันนี้วันเดียว แต่ถ้าเกิดว่า ผมไปขออีกไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ อาจจะได้อีกอะมั้ง เดี๋ยว อ๋อ คนไทย แล้วก็อยากบอกอีกเรื่องนึงว่ารหัสนี้ พิมพ์ไทยไม่ได้ โอเค รหัสนี้พิมพ์ไทยไม่ได้ แล้วผมก็ไปสุ่มผลมาจาก สามล้านหนึ่งแสนเหลือ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น ดูทางด้านซ้ายบนได้เลย แล้วก็จะเห็นหลักของมัน คือเท่าที่ผมสุ่ม สุ่ม สุ่มได้ผลแลหนึ่งผลก็คือยังไงอะ ผลสโนว์อะ แต่ผมมีสโนว์อยู่แล้วผมก็เลยให้คนอื่นไป แต่คุณผู้ชมอยากรู้เลยไหม ดูนะ เกมดีมากเลย คุณผู้ชมลองอ่านข้อความหลังจากที่ผมกด สองแสนห้า ใช่ มันบอกว่าคุณสามารถซื้อ ผล ได้แค่ห้าครั้งต่อหนึ่งวัน เกมดีไหม คุณภาพโคตรดีเลย แล้วกูก็ต้องรออีกหนึ่งวัน โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสาระกัน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอัปเดตนะฮะ เดี๋ยวเราไปโลกใหม่กันก่อน ไปอย่างความเร็วแสง เซน อิซึ ไปเลย ยา ยา เดี๋ยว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  ถึงแล้ว โอเค ถึงแล้ว โอเค แล้วเรื่องอัปเดตก็คือมีผลใหม่เข้ามาสามผลฮะ ก็คือ ตามที่ผมไอ้นี่เลย เดี๋ยวขอเข้าไปดูใน market ก่อน ผลแรกที่มาใหม่ก็คือผลไอ้เนี่ย มันคือผลอะไรไม่รู้อะ แอลโล มันคือผลอะไรไม่รู้ หน้าตาเหมือนหมา หมา หมาซอมบี้อะ เออ หมาซอมบี้ แล้วผลที่สองที่มา ซึ่งเป็นผลที่ทุกคนคอยมาเนิ่นนานแสนนาน นั่นคือผลโมจินั่นเองนะฮะ อยู่ในระดับ เออ เท่าที่ผม เออ เท่าที่ผมไปดูมา น่าจะอยู่ในระดับ ระดับอะไรวะ ลืม เออ ช่างมันแล้วกัน น่าจะอยู่ในระดับ Legendary เหมือนผลมังกรอ่ะนะ ผมไปดูช่องพี่เบคมา แล้วก็ผลที่สามเป็นผลสไปโนหรือไดโนเสาร์นั่นเอง แล้วนี่แกพิมพ์ไทยใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันเป็นคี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 แกพิมพ์ไทยใช่ไหม เธอจี เท เธอจีอะไรวะเนี่ย ช่างมัน ซึ่งผลแต่ละผลเนี่ย damage ไม่เหมือนกันเลย ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละระดับมันไม่เหมือนกัน เออ แต่ละระดับมันไม่เหมือนกัน ผมคิด อันนี้คือเท่าที่ผมคิดนะ ผล ผลไอ้เนี่ย ผล ผมจะเรียกชื่อมันยังไงดีวะ ผลหมาซอมบี้แล้วกัน หมาซอมบี้ น่าจะอยู่ในระดับ rare ไม่ก็ uncommon ส่วนผลโมจิเนี่ย ผมไปดูช่องพี่เบคมาแล้ว น่าจะอยู่ที่ระดับ Legendary เหมือนกับผลมังกร แล้วก็ผลไดโนเสาร์อาจจะอยู่ Legendary ไม่ก็ rare มั้งนะ ไม่รู้ โอเค แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน skill ของผลโอเปะนิดนึง ถ้าอยากรู้ไปดูมาเองที่ช่องพี่เบค ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่น่าจะมี ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ทุกคนรอคอยมานาน ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นเลย มันเป็นข่าวร้ายสำหรับผมมากๆ รู้ไหมว่าคืออะไร ผลสโนโดน nerf ใช่ครับมันโดน nerf damage เบากว่าเดิม ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลอง damage กับไออะไรวะ ไอตัวสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปหาศัตรูก่อน เดี๋ยวผมจะลองกับไอ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วกัน แต่ว่า damage แต่ละ skill มันไม่เหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลอง skill C แล้วกัน เดี๋ยวลอง skill C ดูดิ damage จะเท่าไหร่ damage ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง ซึ่งมันลดคูณสองใช่ไหม เพราะงั้นมันอาจจะแต่ก่อน damage ประมาณ สามพัน กว่ามั้ง สามพัน กว่ากว่า อาจจะนะ ผมไม่รู้ ไม่ได้นับ เมื่อก่อนไม่ได้นับเลยด้วยซ้ำว่า เออ ไอผล snow เนี่ยมัน damage เท่าไหร่ แล้วก็ไม่เคยคิดเลย ว้าว ผล ผลโมจิ มีได้ไงอะเพื่อน สุดยอดไปเลย ว้าว โอ้ my god ดาบซานต้า โอ้ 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 อย่า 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 ผมว่านะ ผมหาคนแกล้งได้แล้ว เอาเลยแล้วกัน ถ้าระเบิดตด ระเบิดตด <laughs> เฮ้ย เพื่อนเขาเลือดเหลือง เลือดเหลืองด้วยว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย อะเฮือ อะเฮือ เกือบตาย ผมเนี่ยไม่เกือบตายหรอก เพื่อนเขาเกือบตาย นี่แน่ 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 ขังไว้ในนั้นซะ นี่แน่ หาคนแกล้งได้แล้ว นี่แน่ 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 โอ้โห สเต็ปจุกว่ะ เฮ้ย นี่ ไม่โดน อยู่ด้านบน นึกว่าอยู่ด้านล่างปะโถเดี๋ยวไปก่อนแล้ว เกือบตาย สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวยครับ น้องๆ ถึง skill มันจะโดน nerf แต่มันก็ยังโกงอยู่ดี เอ็กซ์ ดี ดูด เดี๋ยวรอมาก่อน เดี๋ยวจะดัก ดักจับ แต่ผมคิดว่าไม่เอาดีกว่า เสียเวลาชีวิต เดี๋ยวมาเล่าต่อเลยแล้วกัน ซึ่ง จะไม่ให้กูเล่าเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวหลบขึ้นมาบนนี้ คิดว่าตามไม่เจอนะ ซึ่งผลแต่ละผลเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอหาคนที่ใช้ผลก่อน เมื่อกี้คนนั้นใช้โมจิใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวขอไปดู skill โมจิ จำได้ว่ามันเป็น skill ต่อยๆอะไรนั่นแหละ จำไม่ได้ สรุปมันจะจำไม่ได้หรือจำได้วะเนี่ย ยังไงยังไงยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน นี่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  จะเป็นลูกข่าง อาจจะเป็น skill อาจจะเป็น skill F อะมั้ง ไม่ก็ skill E ผมไปดูพี่เบคมา มัน มันมีหลาย skill โคตร คือมันหลาย skill โคตรเลยแหละ เออ เนี่ย แล้วก็ skill ไอเนี่ย ถ้าอยากรู้ก็ไปดูใน Blox Fruits มาเลย เพราะว่า เหมือนกันเป๊ะ skill เหมือนกันเป๊ะ จริงๆ เหมือนกันเป๊ะ ยกเว้นมันมี skill หนึ่งอะที่ว่าอะไรนะ มันเหมือนเป็นน้ำโมจิอะน้ำโมจิอะไอ้ที่ว่ามันเหนียวๆ แล้วก็มาหุ้มไอตัวเนี่ย ไอตัวศัตรูเราไว้อะเพื่อไม่ให้มันไปไหน แล้วเราก็ทำการปล่อย skill ใส่มันอย่างน่าสงสาร <laughs> ส่วนผลต่อมาผลไดโนเสาร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปหาคนมาก่อน แบบชัดเจนละเอียดยิบ ไม่ต้องไปหาที่ไหน หาที่ช่องกูจบ มีใครใช้ผลไดโนเสาร์ไหม คิดว่าน่าจะไม่มี อันนี้น่าจะ Snake Man อาจจะ Snake Man มั้ง น่าจะ Snake Man เลยแหละ เออ เมื่อกี้ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร อุ๊ย คิดจะเล็งใช่ไหม ไอซีโร่ มาเลย พร้อมอยู่แล้ว อ่ะเฮือ ตาย ไม่เป็นไร เสียค่าหัวฟรีๆ ไม่เป็นไร easy ไม่เป็นไร easy แค่ออกเกมแค่นี้จบ หยอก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  เอาเป็นว่า แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าในเมื่อผมหาไม่เจออะ ไม่มีใครใช้เลยอะ ผมก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อน แต่วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ตัวมึงโคตรใหญ่เลยเนอะไอ้ข้างบนเมื่อกี้ อือหือ เดี๋ยวขอแป๊บนึง กูหมั่นเขี้ยวเว้ย นี่ กูลืมใส่บุซูเอ้ยลืมใส่ฮาคิ มันตายไปเถอะ จะตายไหม สรุปมันจะตายไม่ตายเนี่ยมันวาร์ปขึ้นไปข้างบนเนี่ย ฮัลโหล เหมือน น่าจะเออ เลเวลต่ำกว่าสามมั้งอาจจะ งั้นเอาไว้ว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แต่วันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย ไร้สาระโคตร